สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอโครงงานวิศวกรรมไฟฟ้า ที่มีชื่อว่า ดัชนีประเมินสภาพหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง Power Transformer Assessment Indices ก่อนอื่นผมขอแนะนำผู้จัดทำโครงงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Nattawat SONGCHOB คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า และผู้ร่วมทำโครงงานของผม นายสุริยา อัมโร คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับ หากพูดถึงระบบไฟฟ้ากำลัง อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง ซึ่งณปัจจุบันมีราคาที่สูงมาก และบทบาทที่สำคัญของหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังก็คือการส่งและจำหน่ายไฟฟ้า โดยทั่วไปหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังจะเป็นอุปกรณ์ที่มีความน่าเชื่อถือได้ แต่ก็ยังมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาด ความล้มเหลว หรือว่าการเสื่อมสภาพได้เช่นกัน ซึ่งสิ่งสำคัญสำหรับผู้ใช้งานเลยก็คือ การมีเครื่องมือสำหรับเก็บฐานข้อมูล และการประเมินสภาพหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังที่สะดวกและแม่นยำ เพื่อใช้ในการตัดสินใจและการจัดลำดับความสำคัญในการเข้าไปแทรกแซงได้อย่างเหมาะสมครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานเรานะครับ เพื่อพัฒนาดัชนีประเมินสภาพหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังแบบ ที เอ ไอ เอส ซึ่งจะใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการและประเมินสภาพหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง เพื่อให้ผู้ใช้ใช้ประกอบการตัดสินใจ และจัดลำดับความสำคัญในการเข้าไปแทรกแซงได้อย่างเหมาะสมในแต่ละรูปแบบ ซึ่งมีทั้งหมด สาม รูปแบบ ก็คือรูปแบบการเปลี่ยน replacement รูปแบบการตกแต่ง refurbishment และรูปแบบการซ่อมบำรุง repair สำหรับขอบเขตของโครงงานนะครับ โครงงานของผมจะใช้พิจารณาหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังที่มีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ หนึ่ง หม้อแปลงไฟฟ้ากำลังที่ใช้ในโรงงานไฟฟ้า หรือสถานีไฟฟ้าย่อย สอง หม้อแปลงไฟฟ้ากำลังที่มีขนาด ห้าร้อย กิโลโวลต์ขึ้นไป ใช้ในระบบไฟฟ้าแรงสูง สาม หม้อแปลงไฟฟ้ากำลังที่ใช้น้ำมันเป็นชนวน สี่ หม้อแปลงไฟฟ้ากำลังชนิดสับเปลี่ยนแรงดันได้ เครื่องมือที่ใช้ทำโครงงานนะครับ สำหรับฮาร์ดแวร์ก็คือคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อป ส่วนซอฟต์แวร์จะใช้โปรแกรม Microsoft Excel ซึ่งจะเป็นโปรแกรมหลักในการพัฒนาโครงงาน โดยรูปแบบคำสั่งที่ใช้ในโปรแกรมส่วนมากจะเป็น วี บี เอ และ Macro ครับ ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนสำหรับการพัฒนา ที เอ ไอ เอส เริ่มจาก หนึ่ง กำหนดจุดประสงค์สำหรับการประเมินของ ที เอ ไอ เอส สอง กำหนดหมวดความล้มเหลวสำหรับ ที เอ ไอ เอส ตามวัตถุประสงค์ สาม กำหนดวิธีการหรือดัชนีชี้วัดในการประเมินในแต่ละหมวดความล้มเหลว สี่ ออกแบบระบบการเปรียบเทียบเพื่อใช้ในการจัดหมวดหมู่ และ ห้า ออกแบบวิธีการคำนวณคะแนนการประเมิน ที เอ ไอ เอส ในแต่ละหม้อแปลง การกำหนดจุดประสงค์สำหรับการประเมินของ ที เอ ไอ เอส จะแบ่งเป็น สาม จุดประสงค์หลักๆนะครับ คือ ชี้วัดเพื่อการเปลี่ยน Replacement Index ชี้วัดเพื่อการตกแต่ง Refurbishment Index และชี้วัดเพื่อการซ่อมบำรุง Repair Index การกำหนดหมวดความล้มเหลวสำหรับ ที เอ ไอ เอส ตามวัตถุประสงค์นะครับ จะกำหนดให้ครอบคลุมและสามารถเป็นตัวชี้วัดในการวิเคราะห์ถึงสภาพหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง เพื่อตัดสินใจในการเข้าไปแทรกแซงหรือจัดการได้ตรงตามวัตถุประสงค์ครับ ซึ่งจะกำหนดหมวดความล้มเหลวได้ทั้งหมด สิบ หมวดความล้มเหลว โดยอ้างอิงมาจากเอกสารของ ซี เก้ ครับ ได้แก่หมวดความล้มเหลวที่ หนึ่ง Active Part แบบ Repairable หมวดความล้มเหลวที่ สอง Active Part แบบ Non Repairable หมวดความล้มเหลวที่ สาม Bushing หมวดความล้มเหลวที่ สี่ On Load Tap Changer หรือ โอ แอล ที ซี หมวดความล้มเหลวที่ ห้า โอ แอล ที ซี Insulating Oil หมวดความล้มเหลวที่ หก Cooling System หมวดความล้มเหลวที่ เจ็ด Transformer Tank หมวดความล้มเหลวที่ แปด Ancillary Components หมวดความล้มเหลวที่ เก้า Corrosive Sulfur และหมวดความล้มเหลวที่ สิบ Main Tank Insulating Oil การกำหนดวิธีการหรือดัชนีชี้วัดในการประเมินในแต่ละหมวดความล้มเหลวนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการเลือกกลุ่มดัชนีชี้วัด ซึ่งในทางปฏิบัตินะครับ จะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากผลการทดสอบของหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง โดยโครงงานนี้นะครับจะเลือกใช้ทั้งหมด สามสิบห้า ดัชนีชี้วัด มาใช้สำหรับประเมินแต่ละหมวดความล้มเหลวนะครับ ตามมาตรฐานของ ไอ ทริปเปิล อี ไอ อี ซี และ ซี เก้ ครับ เมื่อได้เลือกดัชนีชี้วัดในการประเมินหมวดความล้มเหลวทั้ง สิบ หมวดความล้มเหลวแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการเลือกหมวดความล้มเหลวตามแต่ละจุดประสงค์ของการประเมินนะครับ การเลือกหมวดความล้มเหลวสำหรับดัชนีชี้วัดเพื่อการเปลี่ยน จะใช้หมวดความล้มเหลวในการวิเคราะห์ทั้งหมด สาม หมวดความล้มเหลวนะครับ ก็คือ หมวดความล้มเหลว Active Part แบบ Non Repairable หมวดความล้มเหลว Bushing และหมวดความล้มเหลว โอ แอล ที ซี ต่อไปนะครับจะเป็นการเลือกโหมดความล้มเหลวสำหรับดัชนีชี้วัดเพื่อการตกแต่ง โดยเราจะเลือกโหมดความล้มเหลว Active Part แบบ Non-Repairable และโหมดความล้มเหลว Corrosive Sulfur เป็นตัวกรองสำหรับดัชนีเพื่อการตกแต่ง ซึ่งจะใช้คัดกรองหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังที่ไม่สามารถประเมินดัชนีเพื่อการตกแต่งออกไป และโหมดความล้มเหลวที่นำไปใช้ประเมินคะแนนดัชนีเพื่อการตกแต่งมีดังนี้ครับ โหมดความล้มเหลว Active Part แบบ Repairable โหมดความล้มเหลว Bushing โหมดความล้มเหลว โอ แอล ที ซี โหมดความล้มเหลว โอ แอล ที ซี Insulating Oil โหมดความล้มเหลว Cooling System โหมดความล้มเหลว Transformer Tank โหมดความล้มเหลว Ancillary Components และโหมดความล้มเหลว Main Tank Insulating Oil ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเลือกโหมดความล้มเหลวสำหรับดัชนีชี้วัดเพื่อการซ่อมบำรุง ซึ่งจะใช้โหมดความล้มเหลวในการวิเคราะห์ทั้งหมด เจ็ด โหมดความล้มเหลว ได้แก่ โหมดความล้มเหลว Corrosive Sulfur โหมดความล้มเหลว Bushing โหมดความล้มเหลว โอ แอล ที ซี Insulating Oil โหมดความล้มเหลว Cooling System โหมดความล้มเหลว Transformer Tank โหมดความล้มเหลว Ancillary Components และโหมดความล้มเหลว Main Tank Insulating Oil วิธีการคำนวณคะแนนสำหรับประเมินสภาพหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม วิธี มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การคำนวณคะแนนแบบ Summation of Individual Failure Mode Score จะเป็นการหาผลรวมของคะแนนประเมินแต่ละโหมดความล้มเหลว ซึ่งตัวแปร เอส เอฟ เอ็ม ไอ คือคะแนนประเมินโหมดความล้มเหลวใดๆ โดยวิธีการนี้นะครับ จะนำมาใช้ในการคำนวณคะแนนโดยรวมหรือ overall score นะครับ สอง คือวิธีการคำนวณแบบ nonlinear mathematical approach วิธีการนี้นะครับ จะแสดงให้เห็นโหมดความล้มเหลวที่เกิดข้อผิดพลาดได้อย่างชัดเจน หากเกิดข้อผิดพลาดของโหมดความล้มเหลว คะแนนที่ประเมินได้จะมีค่าสูงมากอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จึงนำคะแนนนี้นะครับ มาใช้ในการคำนวณเพื่อจัดลำดับความเร่งด่วนในการเข้าไปแทรกแซงหรือจัดการหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังนะครับ สาม การคำนวณแบบ worst case approach วิธีการนี้นะครับ จะนำไปใช้ประเมินคะแนนแต่ละโหมดความล้มเหลวนะครับ โดยจะเลือกคะแนนที่มีค่าเลวร้ายที่สุดของกลุ่มตัวดัชนีชี้วัดสำหรับแต่ละโหมดความล้มเหลวครับ มาเป็นผลประเมินคะแนนแต่ละโหมดความล้มเหลวครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการแบ่งคะแนนประเมินสำหรับ ที เอ ไอ เอส นะครับ จะแบ่งเกณฑ์การให้คะแนนเป็น หก ระดับตามความรุนแรงของข้อบกพร่องที่จะเกิดขึ้นกับหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังนะครับ ดังตาราง
สวัสดีครับ ผมนายสุริยา มโล จะมานำเสนอในส่วนของวิธีการดำเนินโครงงาน ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นการอธิบายถึงการออกแบบและขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม ที เอ ไอ เอส บน Microsoft Excel ครับ กระบวนการทำงานของโปรแกรม ที เอ ไอ เอส และนี่ก็คือแผนภาพกระบวนการทำงานของโปรแกรม โดยโปรแกรมนี้จะเริ่มทำงานจากการที่ผู้ใช้งานจะต้องตรวจสอบก่อนว่าหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังที่จะกรอกข้อมูลดัชนีชี้วัด มีประวัติข้อมูลทั่วไปในฐานข้อมูลแล้วหรือยัง ถ้าไม่มีให้ผู้ใช้ทำการกรอกข้อมูลทั่วไปของหม้อแปลงตัวนั้นก่อน แล้วจึงสามารถกรอกข้อมูลดัชนีชี้วัดเป็นลำดับต่อไปได้ หลังจากนั้นโปรแกรม ที เอ ไอ เอส จะนำข้อมูลจากฐานข้อมูลไปประเมินและคำนวณ เพื่อแสดงผลการประเมินสภาพหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง กระบวนการทำงานของโปรแกรม ที เอ ไอ เอส จะสามารถสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง กระบวนการนำเข้าและจัดเก็บข้อมูลหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังทั่วไป สอง กระบวนการนำเข้าและจัดเก็บดัชนีชี้วัดของหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังทั่วไป สาม กระบวนการคำนวณและประเมินคะแนนสภาพหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง และ สี่ กระบวนการแสดงผลการประเมินสภาพหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง กระบวนการนำเข้าและจัดเก็บข้อมูลหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังทั่วไป กระบวนการนี้จะเป็นนำเข้าและจัดเก็บข้อมูลทั่วไปของหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังครับ โดยทั่วไปแล้วข้อมูลที่จะเก็บจะมาจาก nameplate ของหม้อแปลงเป็นส่วนใหญ่ โดยข้อมูลที่เราจะเก็บจะมีดังนี้ Transformer Names Rated Voltage Ratio Rated Current Ratio ค่าความถี่ Rated Power จำนวนเฟส ค่า Voltage Class ตัวยับยั้งหรือตัว Inhibitor โรงงานที่ผลิต วันที่ติดตั้งหม้อแปลง ประเภทระบบระบายความร้อน ประเภทตัวเปลี่ยนแท็บ และ Vector Group ครับ โดยนี่จะเป็นภาพหน้าต่าง จี ยู ไอ สำหรับกรอกข้อมูลทั่วไปของหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังครับ ต่อไปจะเป็นกระบวนการนำเข้าและจัดเก็บข้อมูลดัชนีชี้วัดของหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง กระบวนการนี้จะเป็นกระบวนการนำเข้าและจัดเก็บข้อมูลดัชนีชี้วัด ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ดัชนีชี้วัดในทางปฏิบัติจะได้มาจากผลการทดสอบหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังครับ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบทางไฟฟ้า การทดสอบ ดี จี เอ Dissolved Gas Analysis รวมไปถึงผลการทดสอบจากการตรวจสอบด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าเป็นต้นครับ โดยข้อมูลดัชนีจะเป็นข้อมูลสำคัญและข้อมูลหลักที่ใช้ในการประเมินสภาพหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังในโปรแกรม จี ไอ เอส ครับ โดยต่อไปนะครับผมจะมาอธิบายกระบวนการคำนวณและประเมินคะแนนสภาพหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง โดยจะมีกระบวนการดังนี้ครับ กระบวนการที่ หนึ่ง กระบวนการประเมินคะแนนแต่ละดัชนีชี้วัดของหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง กระบวนการที่ สอง จะเป็นการประเมินคะแนนแต่ละโหมดความล้มเหลวของหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังครับ กระบวนการที่ สาม จะเป็นการประเมินคะแนนดัชนีเพื่อการเปลี่ยน หรือ replacement index กระบวนการที่ สี่ ประเมินคะแนนดัชนีเพื่อการตกแต่ง หรือ refurbishment index ห้า จะเป็นการประเมินคะแนนดัชนีเพื่อการซ่อมบำรุง หรือ repair index และสุดท้าย หก จะเป็นการจัดอันดับผลการประเมินคะแนนแต่ละดัชนีครับ ต่อไปจะเป็นการอธิบายกระบวนการประเมินคะแนนแต่ละดัชนีชี้วัด โดยกระบวนการนี้จะเป็นการนำกลุ่มตัวดัชนีชี้วัดไปประเมินโดยการเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน แล้วได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นคะแนนประเมินในแต่ละดัชนีชี้วัด ซึ่งจะมีคะแนนในช่วงตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าคะแนนครับ ต่อไปจะเป็นกระบวนการประเมินคะแนนแต่ละโหมดความล้มเหลว โดยกระบวนการนี้จะมีกระบวนการ สอง กระบวนการย่อยด้วยกัน นั่นก็คือกระบวนการประเมินโหมดความล้มเหลวแบบ worst case approach และกระบวนการคำนวณคะแนนโดยรวม ต่อไปผมจะมาอธิบายกระบวนการประเมินโหมดความล้มเหลวแบบ worst case approach โดยเราจะเริ่มจากการเลือกดัชนีชี้วัดเพื่อนำไปใช้ประเมินทั้ง สิบ โหมดความล้มเหลว โดยแต่ละโหมดความล้มเหลวจะใช้ดัชนีชี้วัดมาประเมินที่แตกต่างกันไป หลังจากนั้นจะเลือกผลคะแนนตัวดัชนีชี้วัดที่มีค่าเลวร้ายที่สุดในโหมดความล้มเหลวนั้นๆ มาเป็นผลคะแนนประเมินโหมดความล้มเหลวนั้นครับ ต่อไปจะเป็นการอธิบายวิธีการคำนวณคะแนนโดยรวมหรือ overall score โดยเราจะนำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบออกด้วยผลรวมคะแนนโหมดความล้มเหลวทุกโหมดในหน่วยเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกวิธีนี้ว่า summation of individual failure mode score โดยเราจะถ่วงน้ำหนักคะแนนแต่ละโหมดความล้มเหลวเท่ากันหมดครับ กระบวนการประเมินคะแนนดัชนีเพื่อการเปลี่ยน จะมีกระบวนการย่อย สาม กระบวนการด้วยกัน หนึ่ง การเลือกโหมดความล้มเหลวสำหรับดัชนีเพื่อการเปลี่ยน สอง จะเป็นการคำนวณคะแนนโดยรวมสำหรับดัชนีเพื่อการเปลี่ยน โดยจะเป็นการหาผลรวมของคะแนนโหมดความล้มเหลวสำหรับดัชนีเพื่อการเปลี่ยนเท่านั้น ในหน่วยเปอร์เซ็นต์ ด้วยวิธี summation of individual failure mode score และขั้นตอนที่ สาม การคำนวณคะแนนแบบไม่เป็นเชิงเส้นสำหรับดัชนีเพื่อการเปลี่ยน ด้วยวิธีการ nonlinear mathematical approach และนี่จะเป็นหน้าตาของผลการประเมินดัชนีเพื่อการเปลี่ยนบน Microsoft Excel ครับ โดยจะมีโหมดความล้มเหลวที่เลือกใช้สำหรับดัชนีเพื่อการเปลี่ยน คะแนนไม่เป็นเชิงเส้น และคะแนนโดยรวมสำหรับดัชนีเพื่อการเปลี่ยนครับ กระบวนการประเมินคะแนนดัชนีเพื่อการตกแต่ง หม้อแปลงทุกตัวจะต้องผ่านกระบวนการกรองหม้อแปลงสำหรับดัชนีเพื่อการตกแต่ง โดยหม้อแปลงที่มีผลประเมินโหมดความล้มเหลว Active Part Non-Repairable และ Corrosive Sulfur ที่มีค่ามากกว่าเท่ากับ สาม ขึ้นไป จะไม่สามารถนำไปประเมินคะแนนดัชนีเพื่อการตกแต่งได้ โดยหม้อแปลงที่กรองผ่านจะสามารถไปกระบวนการต่อไปได้ นั่นก็คือ หนึ่ง เลือกโหมดความล้มเหลวสำหรับดัชนีเพื่อการตกแต่ง สอง คำนวณคะแนนโดยรวมสำหรับดัชนีเพื่อการตกแต่ง โดยจะหาผลรวมเฉพาะโหมดความล้มเหลวเพื่อการตกแต่งเท่านั้น สาม คำนวณคะแนนแบบแบบไม่เป็นเชิงเส้นสำหรับดัชนีเพื่อการตกแต่ง ด้วยวิธีการ Non-Linear Mathematical Approach และนี่ก็คือหน้าตาผลการประเมินคะแนนดัชนีเพื่อการตกแต่งนะครับ จะแสดงตัวกรองและโหมดความล้มเหลวของดัชนีเพื่อการตกแต่ง สถานะการกรอง คะแนนแบบไม่เป็นเชิงเส้น และคะแนนโดยรวมสำหรับดัชนีเพื่อการตกแต่งครับ ต่อไปจะเป็นการอธิบายกระบวนการประเมินคะแนนดัชนีเพื่อการซ่อมบำรุง โดยจะมีกระบวนการย่อย สาม กระบวนการด้วยกัน หนึ่ง การเลือกโหมดความล้มเหลวสำหรับดัชนีเพื่อการซ่อมบำรุง สอง การคำนวณคะแนนโดยรวมสำหรับดัชนีเพื่อการซ่อมบำรุง โดยจะเป็นการหาผลรวมของคะแนนประเมินโหมดความล้มเหลวสำหรับดัชนีเพื่อการซ่อมบำรุงเท่านั้น ในหน่วยของเปอร์เซ็นต์ สาม จะเป็นการคำนวณคะแนนแบบไม่เป็นเชิงเส้นสำหรับดัชนีเพื่อการซ่อมบำรุง ด้วยวิธีการ Non-Linear Mathematical Approach และนี่ก็คือหน้าตาผลการประเมินคะแนนดัชนีเพื่อการซ่อมบำรุงบน Microsoft Excel ครับ โดยจะมีการแสดงโหมดความล้มเหลวที่เลือกใช้สำหรับดัชนีเพื่อการซ่อมบำรุง คะแนนไม่เป็นเชิงเส้น และคะแนนโดยรวมสำหรับดัชนีเพื่อการซ่อมบำรุงครับ ต่อไปจะเป็นกระบวนการจัดลำดับผลการประเมินแต่ละดัชนี ซึ่งจะทำการจัดลำดับหม้อแปลงที่มีความเร่งด่วนต่อการดำเนินการตามทั้งสามดัชนี จากคะแนนแบบไม่เป็นเชิงเส้นในแต่ละดัชนีครับ กระบวนการแสดงผลการประเมินสภาพหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง และนี่จะเป็นภาพผลการจัดลำดับความเร่งด่วนในการเข้าไปแทรกแซงหรือดำเนินการทั้งสามแบบครับ โดยจะเห็นได้ว่าหม้อแปลงที่มีความเร่งด่วนที่สุดต่อการดำเนินการในแต่ละแบบ จะถูกจัดขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หนึ่งของการดำเนินการในแต่ละแบบครับ การแสดงคะแนนโดยรวม Overall Score จะบอกถึงสภาพโดยรวมของหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง ซึ่งยิ่งมีค่ามากก็จะยิ่งแสดงถึงสภาพที่ปกติของหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังแบบภาพรวมครับ การแสดงความจำเป็นต่อการดำเนินการหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังในแต่ละแบบ โดยจะนำคะแนนโดยรวมของทั้งสามดัชนีมาแสดง จะทำให้เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดำเนินการในแต่ละแบบครับ และผลการประเมินแต่ละโหมดความล้มเหลวทั้ง สิบ โหมดความล้มเหลวครับ และนี่จะเป็นผลการประเมินโหมดความล้มเหลวของแต่ละดัชนีครับ ซึ่งจะแสดงให้เห็นองค์ประกอบหรือโหมดความล้มเหลวที่ต้องเข้าไปดำเนินการ และการแสดงผลสุดท้ายก็คือการแสดงผลคะแนนประเมินแต่ละดัชนี ซึ่งจะเป็นข้อมูลเชิงลึกให้กับผู้ใช้งานได้นำไปใช้ประกอบการพิจารณาหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังครับ
ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นผลการดำเนินโครงงานและวิจารณ์นะครับ โดยส่วนนี้นะครับ จะเป็นส่วนการทดสอบความถูกต้องความแม่นยำในการทำงานของโปรแกรมครับ หลักการทดสอบมีดังนี้ครับ หนึ่ง จะกำหนดสุ่มกลุ่มตัวอย่างหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังขึ้นมาทั้งหมด สิบ ตัว สอง นำข้อมูลของหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง สิบ ตัวนั้นนะครับ ไปจำลองการทำงานของโปรแกรม สาม ตรวจสอบความถูกต้องในการทำงานของโปรแกรมครับ สี่ ข้อมูลที่ใช้ในการทดสอบจะเป็นข้อมูลล่าสุดของหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง สิบ ตัวนั้นครับ สำหรับผลการทดสอบจะเริ่มจากผลการทดสอบความถูกต้องของการประเมินตัวดัชนีชี้วัดและโหมดความล้มเหลวทั้ง สิบ โหมดความล้มเหลวครับ โดยจะเปรียบเทียบผลการประเมินที่ได้จาก สอง วิธีการคือ ผลการประเมินที่ได้จากโปรแกรมดังภาพ และผลการประเมินด้วยตัวเองอย่างถูกต้องดังภาพครับ จากภาพนะครับจึงสรุปได้ว่า ผลการประเมินที่ได้จากโปรแกรมมีค่าตรงกับผลการประเมินที่ได้จากการประเมินด้วยตัวเองครับ แสดงว่าการประเมินตัวดัชนีชี้วัดและโหมดความล้มเหลวของโปรแกรมนะครับ มีผลที่ถูกต้องและตรงตามความต้องการครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นผลการทดสอบการคำนวณคะแนนโดยรวมนะครับ จะเปรียบเทียบผลการประเมินที่ได้จาก สอง วิธีการเช่นกัน คือ ผลการประเมินคะแนนที่ได้จากโปรแกรมดังภาพ และผลการประเมินด้วยตัวเองอย่างถูกต้องดังภาพครับ จากภาพนะครับจึงสรุปได้ว่า ผลการประเมินที่ได้จากโปรแกรมมีค่าตรงกับผลการประเมินที่ได้จากการประเมินด้วยตัวเองนะครับ แสดงว่าการคำนวณคะแนนโดยรวมหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังของโปรแกรมนะครับ มีผลที่ถูกต้องและตรงตามความต้องการครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นผลการทดสอบการประเมินคะแนนดัชนีเพื่อการเปลี่ยนสำหรับขั้นตอนนะครับ จะเริ่มจากการเปรียบเทียบผลคะแนน nonlinear จากนั้นจะเปรียบเทียบผลคะแนนโดยรวมสำหรับการเปลี่ยนครับ และจะทดสอบความถูกต้องของการจัดลำดับเพื่อการเปลี่ยนครับ ดังภาพนะครับ จะเป็นผลการคำนวณคะแนน nonlinear และคะแนนโดยรวมสำหรับการเปลี่ยน ซึ่งคำนวณได้จากโปรแกรมนะครับ ส่วนอีกภาพนะครับ จะเป็นผลการจัดลำดับเพื่อการเปลี่ยนที่ได้จากโปรแกรมครับ ส่วนภาพนี้นะครับ จะเป็นผลการคำนวณคะแนน nonlinear คะแนนโดยรวมสำหรับการเปลี่ยน และการจัดลำดับที่ได้มาจากการคำนวณด้วยตัวเองอย่างถูกต้องครับทำให้สรุปได้ว่า ผลการประเมินดัชนีเพื่อการเปลี่ยนในส่วนการคำนวณคะแนนทั้งสองแบบ และการจัดลำดับความเร่งด่วนเพื่อการเปลี่ยนนะครับ ที่ได้จากโปรแกรมให้ผลการทดสอบถูกต้องและแม่นยำตรงตามความต้องการครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นผลการทดสอบการประเมินคะแนนดัชนีเพื่อการตกแต่งครับสำหรับขั้นตอนจะเริ่มจากการทดสอบความถูกต้องของตัวกรองก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ จะเปรียบเทียบผลคะแนนโดยรวมสำหรับการตกแต่งครับ และจะเปรียบเทียบคะแนน nonlinear ครับ และสุดท้ายจะทดสอบความถูกต้องของการจัดลำดับเพื่อการตกแต่งครับ จากภาพนะครับ จะเป็นการคำนวณคะแนนดัชนีเพื่อการตกแต่งที่ได้จากโปรแกรม โดยจะแสดงสถานะการกรอง คะแนน nonlinear และคะแนนโดยรวมสำหรับการตกแต่งครับ และส่วนอีกภาพนะครับ จะเป็นผลการจัดลำดับเพื่อการตกแต่งที่ได้จากโปรแกรมครับ ส่วนภาพนี้นะครับ จะแสดงถึงผลการทดสอบดัชนีเพื่อการตกแต่งที่ได้จากการคำนวณด้วยตัวเองอย่างถูกต้องครับ จึงสรุปได้ว่าผลการทดสอบการกรองเพื่อการตกแต่ง มีการกรองที่ถูกต้อง และในส่วนการคำนวณคะแนนทั้งสองแบบ และการจัดลำดับความเร่งด่วนเพื่อการตกแต่งที่ได้จากโปรแกรม มีค่าตรงกับการคำนวณที่ได้จากการคำนวณด้วยตัวเองครับ แสดงว่าผลการประเมินดัชนีเพื่อการตกแต่งของโปรแกรมให้ผลถูกต้องและตรงตามความต้องการครับ ต่อไปนะครับจะเป็นผลการทดสอบการประเมินคะแนนดัชนีเพื่อการซ่อมบำรุงครับ สำหรับขั้นตอนจะเริ่มจากเปรียบเทียบผลคะแนน nonlinear จากนั้นจะเปรียบเทียบผลคะแนนโดยรวมสำหรับการซ่อมบำรุงครับ และสุดท้ายจะทดสอบความถูกต้องของการจัดลำดับเพื่อการซ่อมบำรุงครับ ดังภาพนะครับจะเป็นผลการคำนวณคะแนน nonlinear และคะแนนโดยรวมสำหรับการซ่อมบำรุงครับ ซึ่งคำนวณได้จากโปรแกรม ส่วนอีกภาพนะครับ จะเป็นผลการจัดลำดับเพื่อการซ่อมบำรุงที่ได้จากโปรแกรมครับ ส่วนภาพนี้นะครับ จะเป็นผลการคำนวณดัชนีเพื่อการซ่อมบำรุงที่ได้มาจากการคำนวณด้วยตัวเองอย่างถูกต้องครับ ทำให้สรุปผลได้ว่า ผลการประเมินดัชนีเพื่อการซ่อมบำรุง ในส่วนการคำนวณคะแนนทั้งสองแบบ และการจัดลำดับเพื่อการซ่อมบำรุง จากโปรแกรมนะครับ ให้ผลการทดสอบถูกต้องและตรงตามความต้องการครับ การวิจารณ์การทำงานและการทดสอบของโปรแกรม ในส่วนของการจัดลำดับความเร่งด่วนในการเข้าไปแทรกแซงทั้งสามรูปแบบ สามารถจัดลำดับหม้อแปลงที่มีความจำเป็นเร่งด่วนในการเข้าไปแทรกแซงให้แสดงอยู่ในอันดับต้นได้ครับ ส่วนผลการคำนวณคะแนนโดยรวมและคะแนนทั้งสามดัชนี สามารถแสดงผลได้อย่างชัดเจนดีครับ แต่จะมีในบางกรณีนะครับ ที่ผลคะแนนมีความบิดเบือน คือกรณีที่ผลรวมคะแนนหนึ่งค่า สามารถคำนวณได้จากคะแนนโหมดความล้มเหลวได้หลายรูปแบบทำให้เกิดการวิเคราะห์ที่ผิดพลาดได้ ดังนั้นจึงไม่ควรวิเคราะห์สภาพหม้อแปลงเพียงผลคะแนนเดียวนะครับ ควรใช้หลายผลคะแนนร่วมกันวิเคราะห์ครับ ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นสรุปผลการดำเนินโครงงานนะครับ สำหรับโครงงานนี้นะครับ สามารถประเมินสภาพหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง และแสดงให้เห็นถึงข้อบกพร่องได้อย่างชัดเจนดีครับ ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้ตัดสินใจและจัดลำดับความเร่งด่วนในการเข้าไปแทรกแซงหรือจัดการหม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง แต่ละรูปแบบตรงตามวัตถุประสงค์ครับ แต่โครงงานนี้ไม่สามารถระบุรูปแบบการแทรกแซงให้ผู้ใช้ได้อย่างชัดเจนครับ เนื่องจากว่ามีหลายปัจจัยมาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจด้วย โดยเฉพาะปัจจัยด้านต้นทุน หรือความคุ้มค่าในการเข้าไปแทรกแซงครับ
กลุ่มของกระผมขอขอบคุณอาจารย์พิสุทธิ์ รพีศักดิ์ที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาและคอยให้คำแนะนำเพื่อให้โครงงานนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีครับ ขอขอบคุณครับ หากอาจารย์หรือกรรมการท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับโครงงานนี้ สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังการนำเสนอโครงงานนี้ และกลุ่มของผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ